สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่องกานต์แสงทองมีเดีย Channel ครับพบกันช่วงบ่ายๆกับอาหารแพะ เช่นเคยนะครับ ราคาแพะอัปเดตในรอบสัปดาห์นะครับหลายๆจังหวัดที่ส่งกันเข้ามาให้เราได้ทราบ ราคาแพะจากทางภาคกลางก็มีนะครับภาคอีสาน ราคาแพะอัปเดตในช่วง กลางกลางเดือนนะครับพฤศจิกายนนี้นะครับ ช่วงหลังจากนี้ไปก็จะเป็นช่วงฤดูกาล เข้าสู่ช่วงหน้าหนาวนะครับซึ่งก็มีราคาแพะที่ มีการเปลี่ยนแปลงจากรอบสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับบ้างนิดหน่อย หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับจากหลายๆพื้นที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทหนึ่งร้อยสี่สิบบาท นะครับแพะใต้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทหนึ่งร้อย แปดสิบห้าบาทนะครับ พี่น้องพื้นที่ทางกำแพงเพชรนครสวรรค์ อ่างทองชัยนาทนะครับกาญจนบุรีนะครับราคาแพะหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท แล้วก็พี่น้องทางภาคเหนือด้วยนะครับกับราคาแพะ หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับพื้นที่หลายๆจังหวัดทางจังหวัดน่านทางพะเยา เชียงใหม่นะครับพี่น้องทางตากนะครับ ราคาแพะอัปเดตล่าสุดกับ หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ ราคาแพะทางภาคอีสานนะครับไม่ว่าจะเป็นทางภาค เหนือตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานก็ดีนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาท แพะ หลายๆพื้นที่นะครับจังหวัดเลยนะครับหนองบัวลำพู อุดรธานีนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบบาท แล้วก็พี่น้องทางชัยภูมินะครับแพะทางโคราช แล้วก็พื้นที่ทาง ภาคกลางนะครับพิษณุโลก เพชรบูรณ์นะครับก็ พื้นที่ที่พี่น้องเลี้ยงแพะกันจำนวนมาก สมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับพี่น้องที่สั่งกันเข้ามาก็เหมือนเดิมนะครับช่องทางในการติดต่อ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ ครับ ขอบคุณราคาแพะด้วยนะครับที่พี่น้องแจ้งเข้ามาด้วย สมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับก็ยัง สอบถามหรือสั่งจอง สอบถามสรรพคุณนะครับช่วยขับพยาธินะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพแพะกับสมุนไพรสมาร์ทโกดก็ คุณผู้ชมก็สามารถสั่งซื้อได้ตามนี้เลยนะครับ แอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ เพื่อนๆที่ สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาขอบคุณมากๆเลยนะครับ ทุกภูมิภาคเลย ช่องทางในการติดต่อสมุนไพรสมาร์ทโกทนะครับ แล้วก็ราคาแพะในรอบสัปดาห์ แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลยนะครับกับบรรยากาศในช่วงเย็นๆนะครับทุกวัน วันนี้ตอนเช้าได้กินกระถินไปแล้วนะครับสำหรับแพะ กระถินไปแล้ว อาหารข้นแล้วก็จะมีหญ้าสับไปส่วนหนึ่ง บรรยากาศวันนี้ครึ้มๆนะครับจังหวัดเลย อากาศครึ้มแล้วก็ ฝนตกมาช่วงเช้านะครับช่วงก่อนเที่ยงนะครับ แล้วก็บรรยากาศโดยทั่วไปก็จะเป็นอย่างนี้ครับครึ้มๆ ก็เป็น ช่วงอีกหนึ่งวันนะครับที่มีสภาพอากาศ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยกันแล้วกันทุกท่านที่ ผ่านบรรยากาศตรงนี้ไปได้นะครับอีกสักพักหนึ่งนะครับก็พี่น้องจังหวัดเลยก็จะ ตัดอ้อยกันนะครับตัดอ้อยหรือทำการเกษตรกันนะครับ ก็ต้องดูว่าพื้นที่ตัดอ้อยพื้นที่เผาอ้อย พื้นที่การเกษตรที่กำลังเก็บเกี่ยวก็คือข้าวโพดนะครับมันสำปะหลัง อ้อยด้วยนะครับก็ จำนวนของการปลูกอ้อยจังหวัดเลยก็สูงมากๆเลย ติดตาม กด ติดตามช่องแล้วก็กด Subscribe กระดิ่งช่องด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆถ้า เอฟ ซี ที่ติดตามเราอยู่ทั่วไทยทั่วโลกกันแล้วกันนะครับ โมจิกินอะไร ฮะ โมจิกินอะไร อืม โมจิ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชม นะครับช่วงเช้าช่วงบ่ายก็กินอาหารไปแล้วนะครับช่วงเย็นก็จะมีอีกรอบหนึ่ง เย็นกว่านี้นะครับรอบเย็นสองรอบด้วยกันนะครับ ช่องทางในการติดต่อหรือว่าสั่งซื้อสมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับแจ้งไปแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามทางเพจ ทักกล่องข้อความเพจนะครับทักแชทนะครับ น้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด by บ้านสมาร์ทโกดฟาร์ม หรือติดต่อที่ สมุนไพรสมาร์ทโกด สำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับหรือว่าเข้าไปที่เพจก็ได้นะครับเข้าไปที่ Facebook ก็ได้ครับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกด ช่องทางที่ติดต่อนะครับช่องทางสายตรงนะครับช่องทางโทรสอบถามรายละเอียดหรือว่า สอบถาม สมุนไพรสมาร์ทโกดหรือว่าสั่งซื้อแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ ก็สามารถสั่งได้เช่นเดียวกันนะครับ add ไลน์ที่ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ ครับ ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศ สภาพอากาศของจังหวัดเลยนะครับ หลายๆจังหวัดด้วยกัน ปาโน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ จังหวัดเลยนะครับ ในอีกหลายๆจังหวัดนะครับที่พี่น้อง อาสอบถามเรื่องของราคาแพะกันเข้ามาแล้วก็โทรสอบถามรายละเอียดนะครับราคาแพะส่งออก แล้วก็ราคาแพะที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับ ฟาร์มจังหวัดเลยแล้วก็อีกหลายๆส่วนของ อ่าพี่น้องทางหนองบัวลำพูด้วยนะครับ หนองบัวลำพูอุดรธานี พื้นที่ทางนครพนมบึงกาฬนะครับหนองคาย นะราคาแพะก็อยู่ในเกณฑ์หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบวกนะครับ ก็ส่วนของทางพี่น้องทางอำนาจเจริญแล้วก็ร้อยเอ็ดนะครับยโสธรอุบลราชธานี ศรีสะเกษนะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาท ก็ไล่เลียงจากทางพี่น้องทางมหาสารคามนะครับสุรินทร์บุรีรัมย์โคราชทางชัยภูมิ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับทุกท่านเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งช่องให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ แสงทองมีเดีย เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย การแสงทองมีเดีย Channel นะครับ บ้านสมาร์ทโกดฟาร์ม แสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลย สมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับก็สั่งซื้อได้ตาม ไอ ดี ไลน์ หรือว่าแอดไลน์เข้ามา ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สี่ เก้า หก สี่ ครับ เพื่อนๆที่ สอบถามรายละเอียดเข้ามา ขอบคุณนะครับทั่วไทยเลยนะครับวันนี้ก็จัดส่งไปทางภาคใต้นะครับหลายชุดด้วยกัน ประจวบคีรีขันธ์ทางสตูลนะครับพี่น้องทาง สงขลานะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทางสงขลาและก็ทางกาญจนบุรี เอฟ ซี ทางชัยนาทอ่างทองลพบุรีสระบุรี ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่สั่งสมุนไพรสมาร์ทโกดในวันนี้รอบ ห้าโมงเย็นนะครับ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ อี พี ต่อไป อี พี หน้านะครับโชคดีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ